สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับคลิปติวการสัมภาษณ์ภาคคอ เป็นครั้งที่สองครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วครูเคยติวการสัมภาษณ์ภาคคอให้นักเรียนแล้วหนึ่งครั้ง ถ้าใครยังไม่ดูต้องย้อนไปดูก่อนนะครับนักเรียน นักเรียนจะได้ความรู้ครอบคลุมเลย ว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไร จะต้องพูดอย่างไร แม้จะเป็นสอบ แม้สมัยนี้จะเป็นการสอบออนไลน์เนาะ แต่หลายๆที่ก็ยังเป็นสอบออฟไลน์ ก็คือไปเจอเขา หรือบางที่ก็สอบผ่าน ไลน์ ใช่ไหมครับ เปิดกล้อง หรือสอบผ่านซูมก็แล้วแต่ แต่นักเรียนต้องทราบว่าไม่ว่าจะสอบทางใด หลักการสอบคล้ายกัน นักเรียนต้องเตรียมตัวยังไง ต้องพูดยังไง ถูกไหมครับ ต้องนั่งแบบไหน ครูสอนไว้เสร็จสรรพเลย อย่าลืมไปดูนะครับ มาวันนี้เป็นครั้งที่สอง ซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องสอน เพราะว่าครูเห็นหลายๆคนพลาดครับ ครั้งนี้เป็นการติวสัมภาษณ์ครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่งสอนแล้วเนาะ ครั้งที่สองครั้งนี้ ครั้งนี้ไม่ยาวมากเรียน แต่ว่าเป็นจุดสำคัญเลยที่ทุกคนพลาดครับ ก็คืองี้ ต้องบอกนักเรียนว่าการสอบสัมภาษณ์นะครับ มันมีบางครั้งที่กรรมการเขาถามเรา แต่เราไม่รู้จริงๆ เราห้ามแถ ครูสอนไปแล้วเนาะ ห้ามแถ เพราะยิ่งแถยิ่งเละครับนักเรียน อะไรที่เราไม่ทราบจริงๆ การแถก็คือการพูดไปมั่วๆ มันเละ สู้นักเรียนตอบว่าไม่ทราบครับ ไม่ทราบค่ะ มันง่ายกว่า และไม่น่าเกลียด เพราะว่าคนเราไม่ได้รู้ไปชัดทุกเรื่อง ถูกไหมครับ คนเราสามารถตอบว่าไม่ทราบได้ ก็ไม่รู้จริงๆ ก็ต้องตอบว่าไม่ทราบ ใช่ไหมครับ มันเป็นปกติของการสัมภาษณ์ นั่นคือปฏิภาณไหวพริบ ถ้านักเรียนยิ่งแถ คณะกรรมการจะมองนักเรียนว่านักเรียนไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นด้วย ไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อกรรมการ นักเรียนจะแถลูกเดียว ถูกไหมครับ ดังนั้นอะไรที่นักเรียนไม่รู้โดยปกติการสอบสัมภาษณ์ห้ามแถ คือไม่รู้ต้องตอบว่าไม่ทราบ แต่เราจะไม่ตอบว่าไม่รู้มันไม่เพราะใช่ไหมครับ ให้ตอบว่าไม่ทราบครับ ไม่ทราบค่ะ ถูกไหมครับ ได้ กรรมการไม่ตัดคะแนนนักเรียนหรอก เพราะว่าทุกคนไม่ได้รู้ไปซะทุกเรื่องใช่ปะ แต่มีอยู่สองคำถาม ที่นักเรียนไม่สามารถตอบว่าไม่ทราบได้ หากนักเรียนตอบคำว่าไม่ทราบเมื่อใด กรรมการมีสิทธิ์ตัดคะแนนนักเรียนอย่างมาก นี่จึงเป็นเหตุผลที่หลายๆคนพลาด นักเรียนตอบว่าไม่ทราบ ทั้งๆที่คำถามนั้นจำเป็นต้องทราบ นักเรียนคะแนนหายไป พอคะแนนหายไปต่อให้ไม่ตก นักเรียนจะขึ้นบัญชีท้าย ครูพูดอย่างนี้เข้าใจใช่ไหมครับ คนที่ขึ้นบัญชีต้นจะได้รับราชการก่อน ได้บรรจุก่อน คนที่ขึ้นบัญชีท้ายบางทีก็ไม่ได้รับการบรรจุเลย ขึ้นทะเบียนไว้งั้นแหละ เสียเวลาไปสองปีก็ไม่ได้บรรจุ ดังนั้นคนที่อยู่ต้นๆเท่านั้นถึงจะมีลุ้นบรรจุ สอบผ่านอย่างเดียวไม่พอ ต้องสอบให้ได้คะแนนเยอะด้วย ทั้งภาคขอและภาคคอ ครูพูดอย่างนี้เข้าใจไหมครับ ดังนั้นหลายๆคนสอบภาคขอได้คะแนนใช้ได้ แต่ไปตกม้าตายภาคคอ แทนที่ภาคคอมันควรจะได้ใกล้ๆกับคนอื่น กรรมการเขาไม่แกล้งเราอยู่แล้ว นักเรียนจะเข้าใจผิด กรรมการเขาให้คะแนนแบบยุติธรรมอยู่แล้วต่างกันไม่เยอะหรอกคือโดยปกติภาคคอทุกคนจะได้คะแนนดีแต่มันมีบางคนที่ไม่เอาอ่าวจริงๆคือไม่สนใจอะไรเลยคนเหล่านั้นแหละมีโอกาสได้คะแนนต่ำแล้วทักท้วงไม่ได้ด้วยเพราะการตัดสินของกรรมการเป็นอันสิ้นสุดโอเคไหมครับดังนั้นวันนี้มาดูสองคำถาม ที่นักเรียนไม่ควรตอบว่าไม่ทราบ ย้ำนะไม่ควร ไม่ควรในที่นี้คือถ้าครูพูดตรงๆคือห้าม กรรมการไม่ได้ห้ามนักเรียนหรอกแต่มันส่งผลต่อคะแนนนักเรียนแน่นอนครับ สองคำถามนี้นักเรียนไม่ควรตอบว่าไม่ทราบเพราะนักเรียนจำเป็น ครูเอาไฮไลท์ใหม่ นักเรียนจำเป็นจะต้องทราบนะครับจำเป็นอย่างยิ่ง พูดง่ายคือไม่ทราบไม่ได้ ไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ทราบ เมื่อนักเรียนไม่ทราบเมื่อไหร่สองคำถามนี้จะฆ่านักเรียนในห้องสอบครับ ครูพูดอย่างนี้ชัดเจนปะกรรมการยิ่งโมโหเลยแหละคราวนี้โอ้โหแค่นี้ยังไม่รู้เขาก็ยิงคำถามให้นักเรียนตาย นี่พูดจริงครับ มาดูกันว่าสองคำถามนี้นักเรียนจะต้องเตรียมตัวยังไงโอเคไหมครับไปเริ่มกัน ครับก่อนอื่นนักเรียนมาดูตัวนี้นะอันนี้คือติว สอบภาคคอเนาะ สอบภาคคอนะครับสอบสัมภาษณ์เนี่ยครูติวไว้แล้ว อี พี หนึ่งพูดสั้นๆ ใครหาไม่ใครเคยเรียนแล้วก็ดีมากจะเข้าใจทุกอย่างเนาะวันนี้มา อี พี สองแต่ใครยังไม่เคยเรียน มองลงไปตรงคอมเมนต์ถูกไหมครับที่มีนักเรียนคอมเมนต์ขอบคุณครูหลายๆคนเนาะบางคนก็มาคอมเมนต์ด่าซะงั้นเออประมาณนั้นอะลองมาดูคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นะครับเนี่ยเดี๋ยวครูแปะครูแปะไว้ว่า คลิปนี้เป็น อี พี หนึ่งครูจะบอกนักเรียนเลยครับนักเรียนก็แค่คลิกที่ลิงก์แล้วก็ อี พี หนึ่งนักเรียนสามารถดูได้แล้วก็ต่อด้วย อี พี สอง คลิปนี้โอเคนะย้ำอีกทีมองไปที่ใต้คอมเมนต์หรือตรงที่แสดงความคิดเห็นนะครูตะแปะครูจะแปะคลิปไว้ คลิปนี้ก็คือหน้าจอนี้แหละครับคลิป อี พี หนึ่ง ของการเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์จะมีประโยชน์ต่อนักเรียนแน่นอนวันนี้เป็น อี พี สอง ทราบนะครับ ต่อมา มาดูกันสองคำถามที่ห้ามตอบว่าไม่ทราบคำถามที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับองค์กร ห้ามเด็ดขาดที่จะตอบว่าไม่ทราบ ไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องที่นักเรียนต้องทราบครูย้ำอีกทีนะสีแดงเลยต้องทราบ จะตอบว่าไม่ทราบกำปั้นทุบดินแบบนั้นไม่ได้ ความรู้ขององค์กรแปลว่าเหมือนนักเรียนจะไปสอบทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง แต่นักเรียนยังไม่รู้ชื่อบริษัทเลย ยังไม่รู้เลยบริษัททำกิจการเกี่ยวกับอะไรยังไม่รู้เลยว่าบริษัทมีหน้าที่เกี่ยวกับอะไร เขาจะรับนักเรียนทั้งที นักเรียนต้องมีใจรัก มีความตั้งใจ มีความอยากอยู่ในองค์กรเขา เขาถามว่าหน่วยงานนี้ชื่ออะไร หน่วยงานนี้ทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไร รับผิดชอบอะไร นักเรียนต้องทราบ อยู่ดีๆตอบว่าไม่ทราบ กรรมการตัดคะแนนนักเรียนได้เยอะที่สุดเท่าที่จะตัดได้เลย เพราะนักเรียนไม่มีความรับผิดชอบใดๆ จะมาสมัครงานกับเขาทั้งที ยังไม่รู้เลยว่าเขาทำงานอะไร ถูกไหม ดังนั้นคำถามที่เขาถามว่าองค์กรนี้ หน่วยงานนี้ สำนักงานนี้ทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไร นักเรียนจะต้องทราบ ตอบว่าไม่ทราบบอกเลย วันนั้นนักเรียนฝันดีแน่นอน กลับไปฝันดี เตรียมหางานใหม่ได้เลย โอเคนะครับ ครูพูดจริง คนที่แข่งขันกับนักเรียนมี แล้วคนที่รู้ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงมี คนที่เขาฟังครูก็มี เขาเตรียมไว้แล้ว นักเรียนมัวเอ้อระเหยลอยชาย นักเรียนพลาด ครูย้ำอีกทีนะ ความรู้เกี่ยวกับองค์กร องค์กรชื่ออะไร ทำหน้าที่อะไร มีพันธกิจอะไรต้องรู้ มีประวัติความเป็นมาอะไรต้องรู้ ย้ำว่าอันเนี้ยต้องรู้ มีความจำเป็นต้องทราบ โอเคนะครับ แล้วครูหนูผมจะหาความรู้เกี่ยวกับองค์กรได้ที่ไหน คำตอบง่ายมาก นักเรียนสมัครหน่วยงานใด นักเรียนก็ไปไปดูที่เว็บไซต์ของหน่วยงานนั้น ครูยกตัวอย่าง สมมุตินักเรียนสมัครของกรมศุลกากร นักเรียน search ใน Google search นะครับ ใน Google ว่ากรมศุลกากร มันก็จะขึ้นมาตามหน้าจอนี้ เนี่ยครับ ครูมาให้ดูครับ custom dot go dot th อันนี้ครับ เรียกเว็บไซต์ขององค์กร เว็บไซต์ของหน่วยงาน เว็บไซต์ของกรม โอเคไหมครับ แล้วให้นักเรียนมองไปเรื่อยๆ มันจะมีคำว่าเกี่ยวกับเราอะไรประมาณนี้ครับ ให้นักเรียนคลิกตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยครับ คลิกกดเข้าไป แล้วคราวนี้มันจะขึ้นให้นักเรียนเห็นเลยว่ามีอะไรบ้าง สมมุติมีความรู้เกี่ยวกับกรมศุล ประวัติความเป็นมา อำนาจหน้าที่ พวกนี้นักเรียนต้องรู้ เห็นไหมครับ ต่อมาพันธกิจ วิสัยทัศน์ ยุทธศาสตร์ ค่านิยมองค์กร ต้องรู้ เนี่ยหลักๆครูขีดเลย เกี่ยวกับกรมศุล ประวัติ เกี่ยวกับองค์กรอะไรเกี่ยวกับองค์กร ประวัติ อำนาจหน้าที่ วิสัยทัศน์ ยุทธศาสตร์ พันธกิจ ค่านิยม พวกนี้ออกเป็นหลักๆเลย อันอื่นนักเรียนยังไม่ต้องอ่านก็ได้ แต่พวกนี้นักเรียนต้องรู้ หน่วยงานชื่ออะไร มีหน้าที่อะไร มีประวัติไหม ประวัติความเป็นมา ตั้งแต่ไหน ถูกไหมครับ วิสัยทัศน์เป็นอย่างไร พันธกิจ ยุทธศาสตร์ ค่านิยมขององค์กร ก็ประมาณนี้ ส่วนผู้บริหารนักเรียนก็อาจจะดูแค่ว่าอธิบดีชื่ออะไรก็ได้ครับ แค่นั้น แต่โดยปกติเขาจะไม่ถามเยอะ เขาจะถามเยอะเกี่ยวกับพวกนี้ อำนาจหน้าที่ขององค์กร ประวัติขององค์กร ถูกไหมครับ ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับองค์กร วิสัยทัศน์ พันธกิจ ถูกไหมครับ ยุทธศาสตร์ขององค์กร ค่านิยมอะไรประมาณนี้ เขาถามได้เลย และไม่ได้ถามเฉพาะภาคคอ อันนี้ออกในภาคขอด้วยนะ ครูย้ำ ไม่ว่าหน่วยงานใดๆ เขาออกบ่อยไปครับ ในภาคขอก็คือสมมติมีกากบาท เขาก็จะถามว่าองค์กรเนี้ยมีพันธกิจ มีค่านิยม มียุทธศาสตร์ มีนั่นแหละครับ ประวัติความเป็นมา อำนาจหน้าที่อย่างไร เขาถามได้หมด ดังนั้นตรงนี้มันจะช่วยนักเรียนทั้งภาคขอและภาคคอ เขาเรียกว่ารู้เขารู้เรา เราไปสมัครหน่วยงานเขา เราก็ต้องรู้จักหน่วยงานเขาสิ และเขาเป็นกรรมการเขาก็ย้อนถามเราได้ว่าคุณมาสมัครงานกับเรารู้ไหมองค์กรเราทำหน้าที่อะไร นักเรียนตอบไม่ทราบ จบ กลับบ้านได้เลยครับ ครูบอกได้เลย โอเคนะ ดังนั้นไม่ว่านักเรียนจะสมัครอะไรเตรียมตัวให้ดีครับ ความรู้เกี่ยวกับองค์กรต้องทราบ อ่ะมาดูต่อ สมมุตินักเรียนจะสมัครกรมการพัฒนาชุมชน การพัฒนาชุมชนครับ เวลานักเรียนเข้ามาเข้ามาตรงนี้ ก็เข้าไป search ใน Google นักเรียน search ว่ากรมการพัฒนาชุมชน ก็จะขึ้นมา จากนั้นนักเรียนจะเห็นเว็บไซต์ ซี ดี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ใช่ไหมครับ จากนั้นเหมือนเดิมนักเรียนที่เกี่ยวกับเราหรือเกี่ยวกับกรมใช่ไหมครับ เนี่ยเกี่ยวกับกรม เห็นไหมครับ นักเรียนคลิกก็จะเจอคำว่าประวัติกรม ค่านิยมกรม อำนาจหน้าที่ใช่ไหมครับ วิสัยทัศน์พันธกิจ ยุทธศาสตร์ อันเนี้ยหลักๆเลย ออกข้อสอบ ถูกไหมครับ แบบนี้ เห็นไหม ส่วนโครงสร้างของหน่วยงานเนี่ยเรียนบางทีมันเยอะ มันก็ไม่ค่อยออกหรอก ผู้บริหารเนี่ยก็ไม่ค่อยออกหรอก แต่อธิบดีกรมนักเรียนก็ควรทราบอะไรประมาณนั้น แต่ที่เขาออกประจำอะครับ ทุกที่อะนักเรียนเหมือนกันหมด ประวัติกรม ค่านิยมใช่ไหมครับ วิสัยทัศน์พันธกิจยุทธศาสตร์ แล้วก็อำนาจหน้าที่ พวกเนี้ยออกได้ทั้งภาคขอและภาคคอเลย ครูเขียนตรงนี้นะ ภาคขอและภาคคอเลย ภาคคอคือสัมภาษณ์ ภาคขอถ้ามีสอบกากบาทก็ออก ไม่ว่าจะเป็นการสอบหน่วยงานราชการที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานราชการ หรือพนักงานราชการเฉพาะกิจมีโอกาสออกทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นภาคขอหรือภาคคอ นักเรียนต้องรู้ว่าองค์กรทำงานอะไร ครูเอาตัวอย่างมาให้ดูเนาะ คนสอบองค์กรอื่นหรือกรมอื่นนักเรียนก็ทำแบบครูอะแบบที่ครูสอน search ใน Google มันจะขึ้นมา และก็ไปหน้าจอที่เกี่ยวกับเราใช่ไหมครับ เกี่ยวกับเราในที่นี้ก็คือเกี่ยวกับเว็บไซต์เกี่ยวกับองค์กรนะครับ เห็นไหม อันนี้ใช้คำว่าเกี่ยวกับกรม ครูไปดูกรมศุลนะ กรมศุลใช้คำว่าเกี่ยวกับเรา นะครับ แต่หลักการเหมือนกัน เห็นไหม ก็มีวิสัยทัศน์ภารกิจชัดเจนปะเอาตัวอย่างสักอันหนึ่งครับ อันนี้สวยดี ใครที่สอบสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมใช่ไหมครับ เขาไม่ได้ให้ดูความรู้เกี่ยวกับสำนักงานปลัด แต่เขานักเรียนอ่านประกาศทราบเนาะ ไปดูประกาศครับ ประกาศบอกว่าให้ดูความรู้เกี่ยวกับกระทรวงวัฒนธรรม นักเรียนก็เลยต้อง search คำว่ากระทรวงวัฒนธรรม เข้าไปใน Google นะครับ แล้วก็จะมาหน้าจอนี้ เว็บไซต์นี้ครับ เอ็มคัลเจอร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ใช่ไหมครับ หน้านี้ แล้วนักเรียนเห็นตรงนี้ไหม คำว่าเกี่ยวกับกระทรวง ตรงนี้ครับ เกี่ยวกับกระทรวงวัฒนธรรม เนี่ยครับ เห็นไหม ประวัติกระทรวง หน้าจอสวยมากครับ กระทรวงวัฒนธรรม ประวัติกระทรวง เนี่ย ภารกิจกระทรวง อำนาจหน้าที่ วิสัยทัศน์ พันธกิจ ยุทธศาสตร์นโยบาย เนี่ยครับ นี่คือหลักๆเลย ที่ออกข้อสอบ ทันไหมครับเนี่ยเห็นไหมครูจิ้มเลยเนี่ยครับ ส่วนตาประจำกระทรวงนักเรียนรู้ก็ทราบก็ดีครับส่วนโครงสร้างโครงสร้างกระทรวงเนี่ยนักเรียนอยากรู้เข้าไปอ่านแต่ปกติก็ไม่ออกเพราะมันเยอะนะครับผู้บริหารเนี่ยนักเรียนก็ไม่ต้องอ่านก็ได้โดยปกติไม่ได้ออกครับแต่นักเรียนต้องรู้ว่าอธิบดีคือใครอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าผู้บริหารสูงสุดของกระทรวงเนี่ยคือใครอะไรเงี้ยครับ เนาะ แต่จริงๆก็คือรัฐมนตรีใช่ไหมครับว่าการกระทรวงใหญ่สุดในกระทรวงเนาะประมาณนั้นนะครับ แต่จริงๆอ่ะคือโดยปกติเขาจะไม่ค่อยถามนะเขาจะถามโดยปกติก็คือเนี่ยอย่างที่ครูบอกเสมอประวัติองค์กรครูขอขีดอีกทีนะเนี่ย เอาสีใหม่ ประวัติองค์กรตาตาประจำกระทรวงจริงๆก็ไม่ค่อยออกนะครับเนี่ยแต่ก็รู้ไว้ก็ดีครับภารกิจเนี่ยครับภารกิจใช่เลยอำนาจหน้าที่วิสัยทัศน์พันธกิจยุทธศาสตร์ใช่ไหมครับ นโยบายและแผนอะไรก็ควรรู้ครับประมาณนี้ครับ พวกนี้นักเรียนต้องรู้ถึงนักเรียนจำไม่หมด ไม่เป็นไรแต่เวลาคณะกรรมการถามนักเรียนพอตอบได้บ้างอย่างน้อยก็รู้ว่าชื่ออะไรอย่างน้อยก็รู้ว่าทำงานเกี่ยวกับอะไรหมายถึงว่าหน่วยงานเราใช่ไหมครับมีอำนาจหน้าที่อย่างไรนักเรียนไม่ต้องจำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมติเราสอบสัมภาษณ์อะแค่นักเรียนจำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกรรมการก็ให้นักเรียนแล้วเพราะว่าเขาถือว่านักเรียนยังไม่เคยทำงานยังไม่ทราบหรอกแต่นักเรียนรู้คร่าวๆนั่นแสดงความพร้อมว่านักเรียนเตรียมมา แต่ถ้านักเรียนไม่เตรียมอะไรเลยอยู่ดีๆตอบเขาว่าไม่ทราบการันตีนักเรียนได้คะแนนน้อยแน่นอนเพราะว่าจะทำงานกับเขายังไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรชัดเจนป่ะเหมือนนักเรียนจะทำงานบริษัทแต่ยังไม่รู้เลยว่าบริษัทนี้ทำอะไรมันก็เหมือนฆ่าตัวตายดังนั้นคำถามที่ว่าองค์กรนี้สำนักงานนี้หน่วยงานนี้กรมนี้ทำงานอะไรนักเรียนต้องตอบได้ ถึงจะตอบได้ไม่หมดแต่ต้องตอบได้คร่าวๆไม่ใช่ตอบว่าไม่ทราบซึ่งการจะตอบได้ไม่ได้นักเรียนอย่าตอบแบบกำปั้นทุบดินอย่าคิดเอาเองต้องตอบตามหลักการของเว็บไซต์ที่เขาให้มาใช่ไหมครับ ครูให้ดูสามหน่วยงานไหมกรมศุลกากรก็บอกมาชัดเจน กรมการพัฒนาชุมชนก็บอกมาชัดเจนแล้วก็ เกี่ยวกับกระทรวงก็บอกมาชัดเจนถูกไหมครับ ได้นะ ต่อไปครับ คำถามที่ว่าองค์กรทำหน้าที่อะไรมีหลักการภารกิจอย่างไร ต้องได้ คำถามที่สองนี่ก็คือคำถามที่ฆ่าตัวตายเช่นกันถ้านักเรียนตอบว่าไม่ทราบ คำถามที่ว่าความรู้เกี่ยวกับตำแหน่งที่นักเรียนสมัครเนี่ยครับ นักเรียนตอบห้ามตอบครับห้ามตอบว่าไม่ทราบ ห้ามตอบว่าไม่ทราบต้องตอบว่าทราบและอย่าทราบแบบแท้ๆต้องมีความรู้จริงๆถูกไหมครับกรรมการเขาจะถามนักเรียนได้ว่าที่คุณสมัครมาตำแหน่งเนี้ยเช่นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนเนี้ยตำแหน่งเนี้ยในหน่วยงานของเราอ่ะคุณมีหน้าที่อะไรบ้าง ชัดไหมครับ คุณสมัครนักวิชาการศุลกากรเข้ามาเนี่ยหน้าที่ของนักวิชาการศุลกากรมีอะไรบ้าง คุณสมัครตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์มาเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ในองค์กรของเราคุณรู้ไหมทำหน้าที่อะไรบ้าง ถูกไหมครับ ได้หมด คุณสมัครนักบัญชีมาเนี่ยรู้ไหมบัญชีในองค์กรของเราอะทำยังไง นักเรียนจะตอบว่าไม่ทราบจบ นักเรียนไม่เตรียมตัวมาเลย จะสมัครทั้งทีตำแหน่งตัวเองเนี่ย สมัครตำแหน่งนี้กล้าสมัครตำแหน่งนี้ยังไม่รู้เลยว่าตำแหน่งนี้ทำงานอะไรถูกไหม ดังนั้นนักเรียนห้ามตอบว่าไม่ทราบ ต้องทราบ และต้องเตรียมตัวมาก่อนด้วย ไม่ว่าจะเป็นสอบภาคขอภาคคอต้องเตรียม พวกนี้เป็นเรื่องที่ออกทั่วๆไปอยู่แล้ว เขาไม่ถามนักเรียนโชคดีไป แต่ถ้าเขาถามนักเรียนจะต้องตอบได้ โอเคไหมครับ ตำแหน่งที่เรายิ่งเวลาคนสมัครเยอะๆเขามีโอกาสยิงคำถามฆ่านักเรียนครับ โอเคนะ กรรมการไม่ได้กะฆ่าหรอก ถ้านักเรียนมีความพร้อมเขาก็ไม่ฆ่าหรอก แต่ถ้านักเรียนไม่เตรียมพร้อมเขาก็ตัดง่ายๆครับ โอเคนะครับ ตำแหน่งที่นักเรียนทำทำหน้าที่อะไรที่สมัครมาเนี่ย มาดูครับหายังไง วิธีการหาหน้าที่ของตำแหน่งเราให้ไปดูเอกสารท้ายประกาศ เราเรียกเอกสารแนบท้ายเนี่ย เนี่ยชื่อดังเลย เราเรียกเอกสารแนบท้ายหรือเอกสารท้ายประกาศ มีอยู่ทุกอันครับนักเรียนเอกสารท้ายประกาศเนี่ย เวลาหน่วยงานราชการสมัครประกาศรับสมัคร เขาจะให้รายละเอียดไว้เสร็จสิ้นเลยว่าเอกสารแนบท้ายประกาศซึ่งจะบอกอัตราเงินเดือน จะบอกสัญญา จะบอกชื่อของตำแหน่ง จะบอกหน้าที่ของตำแหน่ง นักเรียนต้องแอบอ่านไปก่อน กรรมการถามได้แน่นอน ถูกไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นอันเนี้ย อันนี้ครูก๊อปปี้ตัดมาให้ดูเนาะ มาจากสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม โอเคไหมครับ ครูก๊อปปี้มาให้ดู ก็ให้นักเรียนเห็นครับ ครูเรียนให้ดูนะ นักเรียนจะสังเกตเห็นไหม สมมตินักเรียนสมัครตำแหน่งอ่ะนักจัดการทั่วไปเห็นไหมครับ นักจัดการทั่วไปก็สิ่งที่นักเรียนต้องรู้ก็คือ อันนี้ไม่ต้องรู้เฉยๆครับ กลุ่มบริหารเนี่ยก็เฉยๆใช่ไหมอัตราว่างก็แล้วแต่ทุกคนทราบเนาะอัตราว่างนี่ไม่เกี่ยวนะ ถ้าเขาบรรจุเยอะกว่านี้เขาก็เรียกเพิ่มใช่ไหมครับ ในกรณีที่สอบราชการเนาะ ค่าตอบแทนอ่ะให้รู้เล่นเขาก็จะบอกค่าตอบแทนมาเห็นไหมค่าตอบแทนเดือนละหมื่นแปดวันนั้นเห็นคนคอมเมนต์มาด่าครูอีกนะไม่ไม่ได้พูดเพราะครูนะเนี่ยพูดไม่ดีเลยบอกว่าหมื่นแปดนะมันไม่ใช่ มันหักประกันสังคมด้วยเหลือไม่ถึงหมื่นแปดหรอก เอาใครๆก็รู้นักเรียนเข้าใจใช่ไหมครูก็รู้ครูทำงานมากี่ปีแล้วทำเอกชนก็โดนหักประกันสังคมทำพนักงานราชการใครก็รู้ว่าโดนหักใช่ไหมทำราชการยังโดนหักกบขเลย มันไม่มีใครได้เงินเดือนหมื่นแปดเป๊ะๆใช่ไหมนักเรียนใครก็ทราบ ไม่มีใครไม่ทราบหรอกแต่ว่ามันก็โดนหักไปนิดหน่อย มันก็ไม่ได้หายไปหมดนักเรียนก็เหลือหมื่นเจ็ดกว่าๆอยู่แล้วถูกไหมล่ะเออมันไม่เกี่ยวแล้วนักเรียนโดนหักไปหมื่นหมื่นแปดเนี่ยหักไปนิดหน่อยมันคุ้มประกันสังคมสามารถทำให้นักเรียนรักษาฟรีได้ใช่ไหมแล้วก็มีเงินชดเชยมันหลายอย่างครูพูดนี้เข้าใจไหมครับเนี่ยแล้วก็เป็นการจ่ายเพื่อหลักประกันอะไรเงี้ยมันไม่เสียหายจ่ายเพื่อช่วยชาติเพื่อเออเอาไปช่วยคนที่เขาลำบากกว่าเรามันก็ได้ทั้งนั้นสมมตินักเรียนจ่ายประกันสังคมนักเรียนรักษาฟรีแต่ว่าเรามีตังเยอะเรารักษาเอกชนเราไม่รักษาฟรีก็ได้ก็เงินประกันสังคมก็เอาไปช่วยคนอื่นได้เยอะแยะถูกไหมมันเป็นหน้าที่ที่คนต้องจ่ายแต่ถ้านักเรียนเป็นข้าราชการนักเรียนก็จ่ายกบขเหมือนกันถูกไหมครับนักเรียนก็โดนหักเหมือนกันมันไม่ได้ใครร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเป๊ะหรอกแต่ถ้านักเรียนทำงานประจำมันก็จะเงินเดือนขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไงถูกปะ ครูเคลียร์เนาะนักเรียน หวังให้ทุกคนเข้าใจครับ เวลาคนบางคนพูดนักเรียนเขาพูดเขาเรียกว่า เขาพยายามจะขัดแย้งลูกเดียวโดยที่ไม่คำนึงถึงหลักความเป็นจริงว่าคนที่พูดอยู่เนี่ยเขาก็ต้องรู้สิใช่ไหมครับเนี่ยอืมประมาณนั้นครับ หมื่นแปดเนี่ยเนี่ยมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันถูกหักไปนิดเพราะประกันสังคมก็ไม่เห็นไม่เห็นเป็นไรใช่ไหมครับเนี่ยก็ได้อยู่ดีนักเรียนได้ประสบการณ์ทำงานด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วว่าสมมตินักเรียนเป็นพนักงานราชการแบบต่อเนื่องนักเรียนก็จะได้ต่อเงินเดือนนักเรียนเป็นข้าราชการก็เงินเดือนเพิ่มขึ้นอีกขั้นเพิ่มขึ้นอีกถูกไหมครับมันก้าวหน้ามากมายครับเนี่ยเงินเดือนเป็นแค่จุดสตาร์ทครับไม่ใช่ทุกอย่างโอเคนะดังนั้น กรรมการก็ไม่ถามหรอกว่าเงินเดือนนักเรียนเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่กรรมการจะถามตัวนี้ อ่ะเอกสารในประกาศก็จะบอกว่ารับวุฒิอะไรบ้างใช่ไหมครับ อันนี้ก็ยังไม่สำคัญครูพูดถึงการสอบ ภาคขอเนาะตัวนี้สำคัญครับเห็นไหม สมมุตินักเรียนตำแหน่งนักจัดการทั่วไปกรรมการเขาก็จะมีโอกาสถามว่านักเรียนน่ะทำยังไงตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งนักจัดการ คุณสมัครนักจัดการงานทั่วไปมาตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปของสำนักงานเราเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้าง ต่อให้นักเรียนไม่รู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้านักเรียนตอบตามเนี่ยเนี่ยตอบตามเนี่ยอ่านมาเนี่ยแอบอ่านมาก่อนเนี่ยตอบตามเนี่ยครับ ท่านกรรมการเขาก็ให้นักเรียนแล้วเขาถือว่าเออเด็กคนนี้นายคนนี้มันเตรียมตัวมานะมีความรับผิดชอบคุณมีความรับผิดชอบก็โอกาสในการรับราชการมันก็เหมาะสมเพราะราชการต้องการคนรับผิดชอบใช่ไหมเออคนนี้มันอ่านมานะแม้มันจะตอบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ยแต่รู้เลยว่ามันไปหาข้อมูลมา นักเรียนท่านนี้ไปหาข้อมูลมาเออ มีความตั้งใจนะแสดงว่าอยากอยู่กับหน่วยงานเราจริงๆรับได้ไหมให้คะแนนเยอะๆไว้ก่อนเพราะว่าก็จะมีโอกาสที่จะได้รับมากขึ้นมันเป็นสิทธิ์ของเขาถูกไหมครับเนี่ย ดังนั้นอย่าไปโทษกรรมการว่าให้มากให้น้อยต้องถามตัวเราเราเตรียมตัวไปมากแค่ไหนถูกไหมครับครูย้ำเสมอนะเห็นไหมครับตรงเนี้ย นักเรียนต้องอ่าน สมมติมีแค่นี้นักเรียนก็อ่านให้หมดครับเห็นไหมอ่านตรงเนี้ย ก็จะรู้ว่าเราทำหน้าที่อะไรเวลาไปตอบคณะกรรมการนักเรียนก็ตอบคร่าวๆได้ครับไม่จำเป็นต้องตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอบคร่าวๆกรรมการก็รู้แล้วว่าอ่านมาโอเคนะเพราะกรรมการก็มีใบนี้อยู่ในมือเหมือนกันเออจริงครับ ต่อมา สมมติเอาเอาหน่วยงานอื่นบ้างก็เหมือนกันมุกเดียวกันครับเอกสารแนบท้ายประกาศใช่ไหมดูตรงนี้ครับเอกสารแนบท้ายประกาศเห็นไหม หน่วยงานบางหน่วยงานใช้คำว่าเอกสารแนบท้ายประกาศบางหน่วยงานใช้เอกสารแนบท้ายความหมายเดียวกันโอเคนะอันนี้สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมอันนี้สำนักงานปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ใช่ไหมครับ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเห็นไหม อันนี้ก็เหมือนกันนักเรียนจะเห็นว่าเขาก็บอกอ่ะสมมติตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนใช่ไหมครับอันอื่นไม่ต้องดูอ่ะ เนี่ยเงินเดือนเห็นไหมครับอ่ะหมื่นแปดอะไรเงี้ยนักเรียนก็เห็นไปก็ไม่มีอะไรเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครูรีวิวไปแล้วก็ คุณวุฒิคุณสมบัติอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วแต่เวลาสอบสัมภาษณ์สิ่งที่เราต้องรู้คือนี่ใช่ไหมครับเนี่ย หน้าที่ของเราหน้าที่ความรับผิดชอบก็คือตำแหน่งเราเนี่ยที่เราสมัครมาเนี่ยทำหน้าที่อะไรเนี่ยจริงๆมันมีมากกว่านี้นักเรียนก็ต้องไล่อ่านลงไปเรื่อยๆจนครบอะครับอ่านให้หมดอันนี้ครูตัดมาแค่บางส่วนใช่ไหมครับ นักเรียนสอบตำแหน่งไหนหน่วยงานใดก็ไปอ่านว่าหน้าที่ของนักเรียนในหน่วยงานนั้นนะนักเรียนมีความสำคัญต่อหน่วยงานนั้นอย่างไรครูพูดอย่างนี้ชัดเจนปะ เคลียร์แล้วเนาะนักเรียน ดังนั้นมีสองอย่างที่นักเรียนห้ามตอบว่าไม่ทราบก็คือหนึ่ง หน้าที่องค์กรใช่ไหมนักเรียนก็คือความรู้เกี่ยวกับองค์กร ความรู้เกี่ยวกับองค์กร องค์กรมีประวัติความเป็นมาอย่างไรหน้าที่พันธกิจถูกไหมครับวิสัยทัศน์แล้วแต่ กับข้อที่สอง ความรู้เกี่ยวกับตำแหน่ง ตำแหน่งที่นักเรียนสมัครเนี้ยทำหน้าที่อะไรนักวิเคราะห์นโยบายและแผนในองค์กรทำหน้าที่อะไรอันเนี้ยสองอันนะครับนักเรียนต้องตอบได้ไม่ใช่ว่าตอบไม่ได้วันดีคืนดีเขาถามว่าองค์กรเราชื่ออะไรทำงานหน้าที่เกี่ยวกับอะไรต้องตอบได้วันดีคืนดีเขาถามว่าคุณรู้ไหมคุณสมัครตำแหน่งเนี้ยหน้าที่ของคุณในองค์กรทำอะไรก็ต้องตอบได้ถ้านักเรียนตอบคำถามนี้ไม่ได้แน่นอนสมมตินักเรียนตอบไม่ได้เลยนักเรียนตอบว่าไม่ทราบแน่นอนครับกรรมการตัดคะแนนนักเรียนได้สบายๆและมีสิทธิ์ตัดด้วย การตอบว่าไม่ทราบคือคนไร้นักเรียนครูเน้นนะไร้ความรับผิดชอบ เน้นคำนี้เลย อันอื่นน่ะนักเรียนสามารถตอบว่าไม่ละไม่ทราบได้มันไม่ผิด แต่อันเนี้ยทุกครั้งที่นักเรียนตอบว่าไม่ทราบนั่นหมายถึงว่านักเรียนไร้ความรับผิดชอบจะไปสมัครหน่วยงานเขายังไม่รู้เลยว่าหน่วยงานเขาทำอะไร จะสมัครตำแหน่งเนี้ยสมัครไปเนี่ยกดสมัครไปยังไม่รู้เลยว่าตำแหน่งที่สมัครทำหน้าที่อะไร และตัวเราจะรู้ได้ไงว่าองค์กรกับเราเข้ากันได้ไหมถูกไหมรู้เขารู้เราไม่รู้เขาก็ไม่รู้เราเราไม่รู้เขาเขาก็ไม่มีสิทธิ์ เราไม่รู้เขาเขาก็มีสิทธิ์ไม่เอาเราชัดเจนไหมครับครูเคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะเป็นห่วงนักเรียนครับดังนั้นสอง คำนี้ครับ เป็นสิ่งที่นักเรียนต้องทราบโอเคนะไปเตรียมตัวกันให้ดีๆครับแล้วการสอบนักเรียนจะมีความหมายและมีลุ้นเสมอครับครูสอนไปแล้ว อี พี หนึ่ง แล้วก็ตามด้วย อี พี สอง เนาะอย่าลืมไปดูมีประโยชน์ต่อการสอบสัมภาษณ์นักเรียนแน่นอนและทุกๆหน่วยงานทั้งการสอบข้าราชการและพนักงานราชการได้เช่นกันโอเคนะไว้เจอคลิปครูในโอกาสถัดไปครับเนี่ยวันนี้สวัสดีครับ